ไม่ต้องล็อกหมุนขึ้นมาดิ เอาขึ้นแล้ว เอ๊ะเราสวิงไว้พ่อ
กล้องให้แม่ แต่ไม่
ครับสำหรับกุ้งเป็นในทริปนี้นะครับ ช่วงนี้กุ้งขาวหายากนะฮะเลี้ยงกันยากนะครับ ก็ได้เป็นกุ้งตะเข็บนะฮะหรือแถวนี้เขาเรียกกุ้งรูนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้กุ้งจะทำงานดีหรือเปล่านะครับ ดูสภาพแต่ละตัวตัวแข็งแรงนะฮะยังไม่ได้ใส่ออกนะครับ สวัสดีนะครับนักตกปลาทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปต้นปีเลยนะครับ วันนี้ก็กลับมาลองเฝ้ากระพงที่หมายสะพานที่เดิมนะครับที่เคยมาทำคลิปอยู่บ่อยๆนะฮะ ก็วันนี้มาน้ำกำลังขึ้นนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะขุ่นนะเป็นน้ำหนึ่งค่ำนะครับ น้ำจะขึ้นเต็มที่ก็น่าจะช่วงสัก8 โมง 9 โมงแล้วก็เริ่มจะไหลลงนะฮะ ก็ตารางน้ำก็ไม่ได้เช็คนะครับของปีนี้ยังไม่มีนะฮะ ก็ลุ้นกันไปตามสภาพน้ำนะครับมาดูซิว่า วันนี้จะมีตัวหรือเปล่านะฮะสำหรับปลากระพงสะพานนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่กันอีกครั้งนะฮะเดี๋ยวเรามาตามดูกันนะครับว่าวันนี้จะมีปลากระพงที่สะพาน ปฏิบัติงานหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับตามดูกันนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ลงเบ็ดหน้าดินไปแล้วนะครับ3คันนะครับ น้ำก็ยังขุ่นอยู่นะฮะ มีทุ่นลอยอยู่คันหนึ่งนะครับ รอจังหวะน้ำหยุดแล้วปัดลงนะฮะลุ้นให้น้ำใสนะครับวันนี้นะครับน้ำหนึ่งค่ำนะครับขึ้นหนึ่งค่ำนะครับ ฝั่งนู้นมีอีกหนึ่งคันนะครับ นอนไป กุ้งไอเนี่ย มันจะคาวกว่ากุ้งขาว ให้มันกินให้คันงงเลยไม่ต้องรีบ กุ้งมันชิ้นใหญ่ ปลาหรือถุง ก็หมุนมาดิ ขึ้นมาเป็นถุงก็จะหัวเราะ
แม่ภาวนาให้เป็นถุงอ่ะ มีเล่น โอ้ยดึง
ใช่เหรอ ขึ้นมาเป็นถุงแล้วกูจะ จับแม่งโยนน้ำอ่ะ
ตัวพี่แรก
ปลา โอ้ปรากฏตัวใหญ่ค่อยๆหมุนขึ้นมา
เฮ้ยปลาดุก เอ้ยปลาดุกหรือปลาอะไรอ่ะ
กด
สวิงอะสวิงอะน้อง
ไม่ต้องล็อกหมุนขึ้นมาดิ เอา เข้ากล้องด้วย ปลาแกงส้ม
แล้วพ่อก็จะทำเมนูครัวต่อ ปลาอะไรนะ
ปลาแกงส้ม ใสสวยเลย วางเงี้ยงไม่ต้องจับมัน ไปฟังไป อ่ะพอ
มาแล้วจ้า ไซรับแขกนะคะ ตัวแรกของวันนี้กระชังไม่แห้งแล้ว เฮ้ยแล้ว
ต่อหรือเปล่าวะ
อ๋อหลุด
หลุด
อ้าว หรือมันเบาแรงแม่ เมื่อกี้แรง หรือจะหลุดละ
วัดแรง
อาจจะเมื่อกี้วัดไม่แรงยังไง
เป็นปลาซิวก็ได้นะแม่
มา จับ หลุดแล้วไหม
ปลาอะไร เอานี่ ไซส์ลูกไอ้หวาย ดูคันปลากระพงวะ
ก็ดีจะได้เอาไปแบ่งยายองค์ยายอุ่นเขากินบ้าง ได้หลายตัว อันนี้ได้เปิดหน้าลอกไว้ป่ะ
เปิด เอาไปพ่อวะ อยู่ตรงนี้ก็ได้นี่นั่งหลบป้ายนะวิ่งไปก็ได้ มันกินแล้วมันไม่ค่อยปล่อยหรอก ดูเช็คสายให้มันตึงๆด้วย เอาขึ้นแล้ว เนทเอาสวิงไว้พ่อ น่าจะเป็นปลาดุกมั้ง
ปลาดุกอะไรมันกินนะ
กระพงกระพง
เนทเอา อันนี้ มาเนทมาถือกล้องให้แม่ แม่มาถือกล้องเนี่ย กล้องถ่ายปลา
ยื่นหูนะ
เอานี่ไงที่มันเนี่ย พี่เอามันมา
เฮ้ยมาจนได้ มาตอน
เอาปล่อย
จะกลับ
พี่จะถ่าย
ไปถ่ายเนทไปเอา gripper มา
แล้วใครถ่ายอ่ะ
ให้แม่ถ่าย
เอา gripper มา
gripper อยู่นั่นน่ะ
เฮ้ยแต่ตอนนี้อยู่ดีๆมันได้แล้ว
ก็มาจนได้นะครับ กระพงสะพานนะฮะ ตอนช่วงน้ำลงนะครับ ก็สภาพน้ำวันนี้ก็ไม่ค่อยจะเอื้อเท่าไหร่นะฮะค่อนข้างจะขุ่นนะครับ ปลากระพงตัวแรกของปีนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ถือ ครับก็สรุปนะครับปลากระพงที่สะพานก็ยังมีตัวอยู่นะฮะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเข้าสู่สภาวะน้ำตายนะครับ แล้วก็น่าจะตายยาวไป3 ชั่วโมงนะฮะยันมืดแล้วนะครับ ก็คงจะไม่มีประโยชน์อะไรที่จะเฝ้าต่อนะฮะสำหรับเทปกระพงชุดนี้นะครับ ก็เป็นปลาตัวแรกนะฮะแล้วก็ตัวเดียวนะครับของปีใหม่ปีนี้นะครับและสำหรับทริปวันนี้ด้วยนะครับ ก็โอกาสหน้านะฮะถ้ามีจังหวะดีๆได้มาก็จะมาเฝ้าอีกนะครับ ก็โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วก็ลากันด้วยเทปตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับผมพบกันใหม่ทริปหน้าครับ